ตอนนี้กลางคืนนะคะ เราก็อยู่หน้าโรงแรมกันค่ะ สวัสดีนะคะพี่น้อง เดินไปเซเว่นก่อนนะจ๊ะ แล้ว สวัสดีค่ะ ไปกอดแม่เดี๋ยวนี้ เอ้นี่ค่ะ หลายปีบ่ได้พอ
แม่บ่จู้ยังฝากว่าฝากให้ยักบาทให้เด้อว่าซั่น
โอ้แม่แม่รถสิตำซึ่งแม่ซึ่งลูก แม่แม่บุญชูค่ะสิมาตีลูกใต้เบิ่งแหน่รถสิเอาลูกกับแม่ไปแล้วเนี่ย
นะ นี่นี่ไอ้นี่อันนี้อยู่เกลือแร่แก้ท้องเสีย
นี่แม่พาไปซื้ออยู่เซเว่นเลยแม่ไป
แม่ แม่มีแม่พวกไปแล้ว
ไปแม่แม่พาไปซื้ออยู่เซเว่น แม่อยู่ดีมีแห้งโอ้ยแต่มันผู้น้อยเนาะ
แม่มี
สูงสุดแล้วบ่แม่นี่
แม่
นะเออบ่ทันใหญ่
เกลือแร่ท้องเสียยังบ่ใหญ่ยังบ่ใหญ่
แม่
เกลือแร่ถ้าท้องเสียวันนี้
เกลือแร่ แม่นี่เด็กอยู่ใน
กินแล้วมันสิเศร้าเลย
อยู่ในเซเว่น
ซอง
คุณแม่แมรีนะคะ มาเล่นหานะคะพี่น้อง
อ่า
มีในคลิปน้องก้อยด้วยนี่
เสียเสียบอกคุยคุยกันมีสามปีแล้วเนี่ย คุยกันทุก มือ
ในเซเว่นแล้วนะคะ
เป็นเหงา
นี่พี่น้อง
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นี่เกลือแร่อยู่
แม่กระดาษทิชชู่แล้วแม่
เนี่ยอยู่ตรงนี้
จะเป็นนี่ นี่นะคะ มาซื้อเกลือแร่ค่ะพี่น้องท้องเสียเพิ่นว่า
มันมีกินน้ำแม่ก็ได้นี่มีอยู่สองซอง
ซื้อแน่ค่ะแบบว่า อันอยู่อุบลจังซี่นะติดกระเป๋าไว้ เอาแล้วบาดนี้ คุณแม่มาหาว่ามันสิจะซื้อข้าวต้ม
กินนี่อย่าง
แม่กินข้าวมาหรือยัง
แม่บ่กินข้าวยามมื้อแลง
ดีแม่กินอิหยังบ่อาหาร
กินไอ้นมมาแล้วกล่องนึง
เอาเนี่ยเปเป้ซื้อนมให้แม่ด้วย
ซื้อกินแล้ว เอาซะอยู่หม้องใดคือบ่เห็นนี่
บ่มีแบบเป็นขวดสิญี่ปุ่น
บ่บ่มีมันจะเป็นซอง
อันนี้น้ำเกลือห้ามกินนะนี่
อย่าล้างให้ดัง
อืม
อยู่หม้องใดล่ะ
นี่เด้นี่บ่แม่นจั่งซี้ติแนวผสม
ยาอม
มันจะเป็นไอ้อันนั้นเด้ผสมน้ำน่ะนะแม่
ตรงไหนหาไม่เจอ หาไม่เจอ
เกลือแร่
เจอแร่แร่ท้องเสีย
เออนี่เดี๋ยวให้น้องเขาหาให้นี่
ตรงไหนหาไม่เจอ
เกลือแร่ เออนี่ดีนี่ดีแม่นี่ดี
แก้ท้องเสียป่ะ
จะส่องเสียบ่เสียแล้วเอามาซื้อมากินถ่ายคลิปพร้อม แม่นอยู่บ่แม่
โอ้โห
นี่เด้เพิ่นว่า
อืมอ่านมันดูมันสิเขียนว่าแก้ท้องเสีย มันมีเกลือแร่หลายแบบเด้
อ่านมึงเป๊ะ ก็เรียกแบบใดเป๊ะ
นี่กิน
เครื่องดื่มเกลือแร่เออใส่แล้ว
เออนี่แม่เอาเอาสักสามซองไปเป๊ะ
โอ้ยเอาเลยละ
มันแก้ท้องเสียอยู่บ่
เผื่อ เผื่ออุบลเด้เผื่อไปอุบล
เกลือแร่ชนิดผง
นี่มันสิเขียนว่านี่นี่แก้นี่
แก้ท้องเสียเนาะ
เอาตัวนี้ไปนำละสักสามซองเผื่อเผื่อ
ต้องเดียว
นี่นี่อันนี้อันนี้ก็ใช่นี่นะ อันนี้ก็ใช่นะนี่ อันนี้ก็เกลือแร่ เอาไปอย่างละสอง แล้วก็ซื้อนมซื้อกระดาษทิช
เอาไปกินเกลือแร่ที่บ่อย
เปเป้เอาติดกระเป๋าไว้เผื่อ
นี่กินกินของแม่ก็ได้ของแก่
เผื่อเผื่อ อืม
ไม่ได้ซื้อร้าน
เผื่อเจ็บเป็นเอ็นอุ่นยามค่ำกลางคืนเอาติดกระเป๋าไว้
หนึ่งสองสองก็ได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> กระดาษทิชชู่ด้วยนะคะ ซื้อนมด้วย
มันเป็นแค่แค่โดยเฉพาะนะ
ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้อะไรบ้างคะ
คืออะไรเนี่ย น่าจะซี่นะ
คุณแม่คุณแม่ไม่รีบมาก
ถ้าตั้งแต่ตั้งแต่ไปธุระ
คุณแม่ไม่รีบเบาอีหยังแน่นี่นะเบามาเบิ่งดู
เว้ายางบ่มีแนวเว้า
เออเนี่ยสิมาตีลูกชายตีเราบอกตีให้พี่น้อง เอฟ ซีบางก่อนตีก่อนฟาดปัวเลยเอาเอา
ดีแล้ว
เอาตีตีให้เจ้าของมาตีให้แม่แมรี่ตีให้แม่ผู้ชู้อีกเทื่อนึง
แล้วดีแล้ว
ฟาดเป๊ะเป๊ะเป๊ะนาน
แม่บุญสู้เราก็เบิ่ง
ไปใช่ใช่
ย่าจ๋าแม่พี่กุลเอาอีกสองคนนี่ล่ะใส่อีกแม่ใส่อีกสองบาท
ขี่วันนี้ขี่ไหล
เออเออกี่เนี่ย อืม อ้าวฮะนี่
ตามคนที่ไปจากมาได้เป็นหลักไม่เก้าเป็น
เอาไหนก็ว่าเจ้าได้ที่ผิวขาว ที่หลอดว่าไหน
มาซื้อเกลือแร่นะคะ
ที่หลอดขาย
ท้องเสียแล้วก็
ค่ะจะวางไฟมัน
อาหารเป็นพิษอากาศมันร้อนน้ำละพี่น้องกินอีหยังก็ท้องเสีย
ใส่น้ำเป็นน้ำหนัก
ได้นะมึง คนก้อย
ทายไป ทายไปเรื่อย
สนุกไหม <laughs>
นุกค่ะ
นะ เวลาอยู่ผู้เดียวเป็นอหย่าง
ฮะ
เวลาอยู่ผู้เดียวเป็นอหย่าง
โรคซึมเศร้า
มันจะเงาตัว
เออมันอยากจะเหงาเก
<laughs> นั่นเห็นบ่
ินมันเกินไป
อืม
<laughs> บางมันก็มีพิษมีคือกันบ้างบาง
อือหือ
อืม
ครั้ง
มันเกิน
อืมนาน
ฮูฮูว่าคนที่คนที่นี่เป็นนี่ กระโทรมามาไห้
อืมอืม อืม
พากันหายใส่แล้วกัน
วันหน้าผมเตะ
แต่แม่บอกว่าอย่าทะเลาะกันอยู่นำกันดีๆอย่างอย่าง ผู้ชายอยู่ห่างกันก็สิเป็นอย่างนี้ทุกคนนะแฟนแม่ แม่นอยู่แหละ
นี่คือโรงแรมแล้วนะคะ
แม่เรื่องอะไรคุณหมอ
ฮะ
แม่เรื่องอะไรคุณหมอ
หาที่
เออ
อ่าเขางานเที่ยงเปิดหาทุ่มให้โอชั่วโมง โอชั่วโมงละแปด แพงบ่
ชั่วโมงแปดสิบบาท
หกสิบบาท
ให้เรามาถ่ายรูปกัน ตอนนี้นะคะ เอากุญแจห้องนี้นะ
เรื่องพี่กว่าละ
เหม็นแต่ของ
อยู่เมืองไทยมันพออยู่แล้วนะ
อืมอยู่กับอยู่กับของสด
สิ่งนี้
นั่นแน่ ถึงห้องแล้ว เปิด
ลงมาอยู่มือเดียวเลยพ่อกับหกสามนะ
ใส่กับของ แม่แม่บอกว่าที่ร้านเราชวนเพิ่นมาห้องที่หลานว่าซั่นว่าโอ๊ยบ่อายก็เลยว่า
อย่างนะ
แม่มานั่ง
ห้องบ่มัน
แม่มานั่งพี่ค่ะ
บ่มันสิเป็นห้องส่ำนี้บ่
มาคุณมา
ปิดปิดประตูก่อนเป้เป้ปิดประตู
ครับครับ
เปิดแล้วปิดใหม่
อ๋อห้องห้องธรรมดามันมันสิบ่กว้างคือตอนนั้นแม่นบ่
แล้วก็แย่
ตัวนั้นห้องพิเศษเนี่ย
อ๋อก็เลยกว้าง
เอาคลิปนี้ฝากกับพี่กับน้องไว้ซ้ำนี้แล้วจ้าแม่มาเล่นมาเล่นน้ำคุณแม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ พี่น้องอยู่ดีพี่แห้ง พอกันคลิปหน้าค่ะได้อยี่บอก
มันเป็นยังมันตัวอันนั้นนะมันตัวห้อง
ปิดเฉยๆค่ะ เปิดแล้วก็ปิดใหม่ แล้วกุญแจก็เสียบใหม่ไปเลย เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องไปเฮ็ดประตูให้ลาวก่อน